วันนี้ก็เป็นวันที่เก้า เดือนกุมภาพันธ์ วันพฤหัสบดีที่เก้าเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราท่านทั้งหลายก็มารวบรวมกัน สวดธรรมวัตรเย็นธรรมวัตรเช้าสวดบทมหาจักรพรรดิต่างๆ การฟังธรรมนี่แหละ สิ่งที่ทำให้เราเกิด อินทรีย์พละศรัทธาพละนั่นเองศรัทธาทำให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงว่าอัตตหิอัตโนนาโถ โกสินาโถปโรสิยาอัตตาธิสุทันเตนะนาทังลปติทุนละพัง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตัวเหมาะควรแล้วก็เป็นผู้ที่สมควรที่จะรับธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อความหลุดพ้นหลุดรอดจากบ่วงกรรมได้เราก็จะไม่เกิดมา ก่อกรรมสร้างเวรขึ้นสร้างเวรสร้างกรรมขึ้นมันก็เกิดความขัดเคืองเกิดความทุกข์ยากลำบากนั่นเอง เพราะคนเราเกิดมามีกรรมเป็นของของตน แต่กรรมคือการกระทำของเรามันจะส่งผลอนาคตนั่นเอง อนาคตจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ปัจจุบัน จุบันนธรรมปัจจุปันนันจโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ เรามีสติอยู่ในปัจจุบันพิจารณากาย พิจารณาเวทนา พิจารณาจิตพิจารณาธรรมสติปัฏฐานสี่นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเราก็เป็นผู้เห็นจิต เย็นเป็นประจำนั่นเองจิตเห็นจิตเป็นมรรค จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธนั่นเองนิโรธคือความดับ ดับทุกโศกโรคภัยทั้งหลายเราก็จะไม่ เกิดมาก่อน มากอดกองทุกข์นั่นเองทุกข์เพราะขันธ์ห้าขันธ์สิบขันธ์สิบห้าถ้ามีขันธ์ห้าขันธ์เดียวแล้วก็ไม่ทุกข์เหมือนพระเหมือนโยมบางคนอยู่คนเดียวก็ไม่ลำบาก กับลูกกับผัวเท่าไหร่กับ เหลนเท่าไหร่แต่เราก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันนั่นเองแต่เราไม่มีครอบครัวเราก็อยู่คนเดียว ถือศีลห้าอพรหมจริยาเราก็จะเป็นผู้ที่ ยินดีในพรหมจรรย์นั่นเองถึงชาตินี้เราไม่ได้บวชก็ตาม แต่เราก็ เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราให้บวชในอนาคตข้างหน้าเพราะชาตินี้เราไม่มีโอกาสได้บวชแล้วอายุก็มากแล้วสังขารก็ร่วงโรยไปตามดับ ช่วงแห่งวัยก็ผ่านไปแล้วไม่มีโอกาสได้บวชเหมือนพระ ลูกพระหลานพระเลนที่ได้บวชได้ประพฤติบัติธรรมแต่เราก็บวชภายใน คือการบวชภายในคือการบวชในใจนั่นเอง ใจบวชเป็นผู้ที่เห็นโทษ เห็นภัยในวัฏสงสารเป็นภิกษุนั่นเอง ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารไม่ใช่เป็นผู้ขออย่างเดียว เป็นผู้เห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิด เห็นภัยในการเกิดมาในก้อนทุกข์นั่นเอง นี่แหละภิกษุเป็นผู้ที่ พอพุนผู้ที่ชำระพระเป็นผู้ที่ชำระกิเลสออกจากจิตใจนั่นเอง พระ พระอนิจจัง พระทุกขัง พระอนัตตานั่นเอง เราก็จะเป็นพระ ในการประพฤติปฏิบัติของเรา เราก็จะเป็นคนที่ ไม่เบื่อไม่หน่ายในการฟังธรรม ไม่เบื่อไม่หน่ายในการสวดมนต์นั่นเอง เราฟังเมื่อไหร่เราก็ดีกว่าไปฟัง ทางโลก ถ้าทางโลกมีแต่ความเศร้าสร้อยเหงาหงอย มีการ ล้มหายตายจากจิตใจเราก็ไม่มีกำลัง เพราะคนเรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราก็จะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เหมือนแผ่นดินไหวนั่นเอง คนก็ตายไปจำนวน เป็นหมื่น อาจหลายหมื่นก็ได้นั่นเอง บางคน ลูกรอดแต่แม่ตาย แม่พยายามเบ่งลูกออกมา ให้คนให้ลูกออกมาแต่ลูกรอดแต่แม่ก็ตายไปนั่นเอง นี่แหละ แต่ก็เป็นสิ่งที่สลดสังเวชเหมือนกัน บางคนก็ขณะลูกเกิดออกมาตัวเองก็ตายไปนั่นเอง ความตายเป็นของแน่นอน ความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอน เพราะชีวิตคนเราเกิดมาเพื่อจาก พบเพื่อพรากนั่นเอง ไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร ตายแล้วด้วย กำลังตายอยู่ด้วย และเราท่านทั้งหลายก็ต้องจากโลกนี้ไปด้วย ก่อนที่เราจาก ไปในโลกนี้เราทำคุณงามความดีไว้มากพอหรือยัง หรือว่าถ้ายังไม่พอพยายามทำให้เป็นธรรมอันยิ่งให้ได้ ถ้าเราไม่ทำเป็นธรรมอันยิ่ง เราก็ประมาทในชีวิต เราก็จะไม่สนใจในธรรมะธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่เห็นพระอนิจจัง ไม่เห็นพระทุกขัง ไม่เห็นพระอนัตตา เราก็จะเป็นผู้ที่มีอัตตาตัวตน อัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย ประชาธิปไตย แล้วเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้นั่นเอง ถูกโลกดึงไปสามส่วน ฝ่ายธรรมไม่สามารถจะดึงคนที่มัวเมาไปได้ แต่ผู้ที่เอาธรรมเป็นใหญ่ เอาธรรมเป็นประธาน เป็นเอาธรรมวินัยเป็นการประพฤติปฏิบัติทางกาย ทางวาจาทางใจแล้วก็เป็นผู้ที่ได้สมบัติสาม กายสมบัติ วจีสมบัติ มโนสมบัตินั่นเอง มโนสมบัติคือ จิตใจของเรานั่นเอง จิตใจเราก็ไม่อิ่มไม่เบื่อในการสวดมนต์ ไม่เบื่อไม่หน่ายในการฟังธรรม ฟังไปแล้วฟังอีก เราก็ รู้ เราก็เข้าใจว่าธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทรู้แล้วละปล่อยวาง ถึงเราละปล่อยวางไม่ได้ก็ตาม แต่เราก็จะมีสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิด ในการได้ยินได้ฟังมาก จินตามยปัญญา ปัญญาเกิดด้วยการพิจารณาใคร่ครวญสิ่งนั้นนั่นเอง ภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดการพิจารณากายสังขารรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปร่างกายของเรา เราก็ไม่ติดในรูปร่างกาย เราก็พร้อมจากพร้อมไปนั่นเอง ถึงเราหลับไปตายไป เราก็ไม่ห่วงอะไร เราก็ยังไม่เป็นเปรต จะไม่เป็นผี ไม่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั่นเอง ทรัพย์มีเท่าไหร่มันเป็นทรัพย์ของโลก ทรัพย์ของเราคืออริยทรัพย์เจ็ดประการ มีศรัทธา มีศีล มีหิริ มีโอตตัปปะ มีพาหุสัจจะ มีจาคะ มีปัญญานั่นเอง อริยทรัพย์เจ็ดประการนี้ จะติดจิตติดใจของเราไปหลายภพหลายชาติ หลายกัปหลายกัลป์ได้ ถ้าเรายังไม่พ้นจากกิเลส เราก็จะเพียร พยายาม ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้า ท่านถึงตรัสว่าคนจะข้ามห้วงน้ำ ด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท คนจะหลุดพ้นด้วยความเพียร ผู้จะบริสุทธิ์ด้วยปัญญา เราจะข้ามกามโอคะได้ ภาวะโอคะได้ ทิฏฐิโอคะได้ อวิชชาโอคะ โอคะทั้งสี่นี้ที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิด เกิดในกามภพบ้าง รูปภพ อรูปภพ อบายมุขสี่ อบายภูมิสี่ เราก็จะไม่เพลิดเพลินในสิ่งที่มัวเมาต่างๆ ไม่เป็นนักเลงเจ้าชู้ ไม่เป็นนักเลงสุรา ไม่เป็นนักเลงการพนัน ไม่คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง คนชั่วภายในเราก็ต้องฟังธรรม คนชั่วภายในนี้ต้องเราต้องสดับรับฟังแล้วน้อมธรรมมาสู่ภาคประพฤติ ภาคปฏิบัติของเรา เราก็จะเป็นคนที่อยู่คนเดียวแสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่หลายคนอมทุกข์แสนสนุกแต่ไม่สบายนั่นเอง อยู่หลายคนอมทุกข์คือการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ฆ่ากันทำร้ายทำลายด่าทอกันทางกาย ทางวาจา ทางจิตใจที่ขัดเคือง เราก็จะเป็นผู้ที่ อึดอัดขัดเคืองนั่นเอง เราก็เป็นผู้ที่ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะโกรธ ลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงเอียงเพราะกลัวนั่นเอง เราจะมีความลำเอียงสี่อย่างนี้มันก็ไม่เข้าถึงธรรม ถ้าเราเอาถือธรรมวินัยเป็นใหญ่ เราก็จะไม่ลำเอียงตนเอง และไม่ลำเอียงผู้อื่น จะเอาธรรมเป็นใหญ่ เราก็จะเป็นผู้ที่รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักการ รู้จักบุคคล ประชุมชนนั่นเอง ประชุมชนเป็นยังไง เราก็ไม่ไปตามประชุมชน เราถือเอาธรรมวินัย เอาดวงตาสองข้างที่เรารู้ว่าธรรมคำสั่งสอนเขาสอนให้รักษาศีลห้า ศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ เราก็ต้องสมาทานศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ เพราะพรหมจรรย์นี้น่าดื่มเหมือน โอชะโอรสแห่งโครสนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงว่าพรหมจรรย์เนี้ยเป็นทางหลุดรอดหลุดพ้นจากบ่วงกรรม อย่าไปยินในการกิน การนอนในกามคุณห้านั่นเอง เราไม่เพลิดเพลินในกามคุณห้า เราก็ไม่ถูกกามคุณห้าดึงไปสู่ความทุกข์ยากลำบาก กามคุณห้าก็มีอะไร รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะนั่นเอง ห้าอย่างที่ดึงปุถุชนคนเขาไปจมไปติดอยู่ แต่เราจะเป็นกามคุณ เราจะไม่เป็นกามโทษ เพราะกามโทษมันก็ทำให้เรา อึดอัดขัดเคือง ทำให้เรา ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอ พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่านัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีนั่นเอง หามาตันเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ เหมือน แม่น้ำมหาสมุทรยังมีฝั่งมีฝาใช่ไหม แต่ตัณหาไม่มีฝั่ง น้ำมหาสมุทรทั้งสี่ยังไม่พอสำหรับตัณหาคนเดียวนั้น คนเดียวก็ไม่พอ พระพุทธเจ้าถึงให้เราไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ไม่โทโสประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกันมาโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซ ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสาความริษยา มัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งเข้าของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล ซาทยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ ซารัมโพความไม่ยอมตาม มี เหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชัง อุปกิเลสสิบหกนั้นมันมีอยู่เต็มหัวใจปุถุชนคนเขา เป็นผู้ที่ไม่ยอมทำตามธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า มีเหตุผลอ้างต่างๆนั่นเอง แล้วเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรม ด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจนั่นเอง เลยไม่ยอมตามทำตามธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า มีอัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย ประชาธิปไตยเป็นหลัก เลยเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้ พระพุทธเจ้าถึงให้เรารู้จักอุปกิเลสสิบหกนี้เอง ถ้าเราไม่รู้จักอุปกิเลสสิบหกนี้ เราก็ถูกอุปกิเลสสิบหกเนี่ยดึงไปสู่ความยากความลำบาก จะติดในโลกธรรม มีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มียศก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทานั่นเอง มีคนรัก เท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ คนรักคนชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อ ใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ ถ้าใจเราร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานแล้ว ใครจะว่าดีไม่ดีก็เรื่องของเขา โลกธรรมนี่เป็นคู่ของโลกอยู่แล้ว มีลาภคือว่าเราได้ ลาภมาได้ ร่างกายมาแล้วเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ลาภสิ่งที่เป็นเป็นต้องอีกหน่อยมันก็ต้องเสื่อมลาภอยู่ดีนี่เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มียศต่างๆที่เขาตำแหน่งให้ว่าเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นเจ้าวาดมันก็เป็นสมมุติกันนะยศตำแหน่งมันหาไปไม่ได้แน่ เหลือเหลือเหลือตั้งแต่บุญกุศล ที่ติดไว้ในจิตใจตนนะ ร่างกายของตนยังเอาไปเผาไฟนั่นเองเผาไฟจนไม่เหลือนั่นเองยศนี่มันมียศก็เสื่อมยศ มีลาภก็เสื่อมยาบลาภมีสุขก็ต้องมีทุกข์นั่นเองมีสุขความเพลิดเพลินในการกินเข้าไปมีความสุขการถ่ายเอาออกมาก็ปลดทุกข์นั่นเองเติมทุกข์แล้วก็ปลดทุกข์ออกไป นี่นะร่างกายของเราก็เป็นนี้ไหลเข้าไหลออก มีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทานี่ พระพุทธเจ้าท่านก็ถูกนินทาว่าร้ายโดนด่า ตั้งหกวันเจ็ดวันนั่นเอง นางมาคันธิยาจ้างคนมาด่าตั้งหกวันตอนที่พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตที่เมืองโกสัมพีนั่นเอง นาง มาคันธิยามาคันธิยาจ้างคนมาด่าเพราะอะไรเพราะว่าโกรธพระพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธเจ้า ไปโปรดมารดาพ่อของนางกับบิดา บิดาพ่อของนางมารดาแม่ของนางนั่นเองให้นางนี้เป็นคนสวยงามมากพระพุทธเจ้า ท่านเลยบอกว่าอย่าเอาให้นางมาแม้แต่เท้าเราก็ไม่อยากแตะนางนี้เลย ก็มีความโกรธแค้นมากว่าหลงตัวลืมตายนั่นเองหลงตัวเองว่าสวยงามมากทำไมไม่เอาไม่ต้องพูดก็ได้ทำไมเหยียบย่ำเหลือเราเปรียบเหมือนเราไม่อยากมาเอาเท้าเอามือมาแตะแม้แต่ นางพิมพายโสธราท่านก็ไม่เอานั่นเองนับประสาอะไรกับนาง ที่เป็นลูกของพราหมณ์ท่านก็ไม่เอาไม่มีความยินดีฝ่ายพ่อแม่ก็ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันฝ่ายลูกสาวก็เป็น เมียของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นเองก็เป็นคนที่ ติดในความสวยความงามมีความผูกโกรธอาฆาตพระพุทธเจ้า ไว้คิดในใจว่าเมื่อใดเราเป็นมเหสีของกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งเราจะตามด่าสมณะโคดมนี้แหละเนี่ยความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยมันคิดในใจแล้วมันก็ทำทางวาจา แล้วถ้าเอากายมาทำเอาเงินนี้มาจ้างให้คนมาด่าพระพุทธเจ้า นินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่พระปฏิมายังราคินคนเดินดินหรือจะสิ้นคำนินทานั่นเองพระพุทธเจ้าก็เดินดินเหมือนพระสงฆ์ที่บิณฑบาตทั่วไปนั่นเองท่านก็เดินดินไป ก็มีคนมาด่าพระอานนท์ก็ทนไม่ได้ก็ขอนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าไปที่เมืองอื่นเมืองอื่น ด่าอีกจะทำยังไงอานนท์ก็ไปเมืองอื่นอีกก็หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ไป พุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกกับพระอานนท์ว่าสิ่งที่เกิดกับพระพุทธเจ้าไม่เกินเจ็ดวันมันก็จะสงบเรียบราบไป เหมือนคนถุยน้ำลายขึ้นฟ้าย่อมลดหน้าเจ้าของฉันใดก็ฉันนั้น นี่แหละคนนินทาว่าร้ายต่อคนที่บริสุทธิ์ผู้ที่ดีแล้วย่อม ไม่มีผลนั่นเอง โลกธรรมถูกต้อง ไม่หวั่นไหว พุทธัสสะโกโลกัปเหธัมเหจิตตังยสนากปติ ผู้ถูกโลกธรรมถูกต้องแล้วไม่หวั่นไหวเป็นผู้ที่เป็นมงคลนั่นเอง พระพุทธเจ้ามงคลสามสิบแปดท่านก็ตรัสบอกให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้ประพฤติบัติหนึ่งการไม่คบคนพาล สองการคบบัณฑิต สามการบูชาบุคคลที่ชวนบูชา การ อยู่ในประเทศอันสมควร การมีบุญอันทำไว้ก่อนแล้ว การมีศิลปะวิทยา การดูแลมารดาบิดา การสงเคราะห์หมู่ญาติ การเห็นสมณพราหมณ์ การสนทนาธรรมตามกาล การประพฤติพรหมจรรย์ การทำพระนิพพานให้แจ้ง การเห็นอริยสัจสี่ แล้วอะไรหลายๆอย่างสามสิบแปดประการนั่นเอง นี่แหละสิ่งที่เราต้อง ไม่คบคนพาลภายใน ให้เราฟังธรรมะบ่อยๆ ให้ฟังธรรมะเป็นความชิน ความเพลิดเพลินในธรรมะ เราก็เป็นผู้ที่ชำระ ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลงออกไป ราคะ โทสะ โมหะ ความหลง เราก็จะเบาบาง อวิชชาก็จะไม่ครอบงำจิตใจของเรา จิตใจเราก็ปล่อยวางว่างเบาไม่รับเอา มันก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง ไม่รับเอา นางตัณหา นางราคา นางอารดี ตัณหาไม่รู้จะพอ นางราคาให้ราคา นางอารดี เราก็จะไม่ยินดีในสิ่งนั้นๆ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ไม่ว่าทรัพย์สินสมบัติที่เป็นโลกียทรัพย์ต่างๆ เพราะของพวกนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เหมือนโลกธรรมนั่นเอง มันมีลาภต้องเสื่อมลาภ มียศก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทานั่นเอง แต่บางคนยอมรับไม่ได้ เวลาไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส ไม่ได้เป็นผู้ที่เป็น ยศต่างๆ ก็ไม่พอใจนั่นเอง ก็อยากได้คืนมาอีกก็เศร้าสร้อยเหงาหงอย ในที่สุดก็แขวนคอตายก็มีจำนวนมาก เพราะอะไร เพราะติดในยศในลาภ ไม่เห็นอนิจจัง ไม่เห็นทุกขัง ไม่เห็นอนัตตานั่นเอง นี่แหละคนที่ติดในโลกธรรม ถูกต้องแล้วย่อมหวั่นไหวในโลกธรรมแปด แต่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม รู้จักธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ท่านเลยเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิตเหมือนพระโพธิสัตว์นั่นเอง เวลาท่านเป็นกษัตริย์แล้ว เวลาผมหงอกขึ้นมา อายุห้าหกสิบ ท่านก็สละพระราชวังเพื่อไปบวชนั่นเอง นี่แหละท่านเห็นอนิจจัง เห็นทุกขัง เห็นอนัตตาอย่างแจ่มชัด ท่านเลยเป็นผู้ที่เบื่อที่หน่ายที่คลายกำหนัด ท่านเลยเป็น พระ ราชาที่มีคุณธรรมยอดเยี่ยมเหมือนพระสังฆจักรนั่นเอง ในสมัยพุทธกาลก็มีพระจักรพรรดิสังฆจักรเป็นผู้ที่ ครอบครองทวีปทั้งสี่ได้ อุทวริทวีป บุเพวิหทวีป โคยานทวีป ชมพูทวีปเนี่ย ทวีปทั้งสี่ท่านครอบคลุมหมดเลย พระ จักรพรรดิสังฆจักรเป็นผู้ที่ครอบครองทั้งทวีปทั้งสี่ เป็นผู้ที่มี จิตใจที่ตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาก เป็นผู้ที่ศรัทธา ในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ท่านตั้งปฏิฐานอธิษฐานในใจว่าผู้เมื่อใดผู้เมื่อใดผู้ เมื่อใดผู้ใครก็ตามที่มาบอกว่าพุทธเจ้าเกิดแล้วพระธรรมเกิดแล้วพระสงฆ์เกิดแล้วเราจะสละบัลลังก์ ตอนหลังมาก็มีสามเณร มาบอกว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่านก็สลบครั้งที่หนึ่งบอกพระธรรมเกิดขึ้นท่านก็สลบครั้งที่สองพระสงฆ์เกิดขึ้นท่านก็สลบไปเลยท่านก็มีความยินดีพอใจ ใน การไปเจอพระพุทธเจ้าเพราะพุทธเจ้าเป็นที่สูงสุด ของเทวดาและมนุษย์มารพรหมทั้งหลายเป็นผู้ที่อยู่เหนือสุดเป็นผู้ที่หลุดพ้นแล้ว ท่านก็ได้ข่าวว่าพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอุบัติมาแล้วท่านก็ดีใจพระพุทธเจ้าสิริมิ่งบังเกิดแล้วท่านก็ดีใจมากท่านก็เดินด้วยเท้าเปล่า พระราชสมบัติที่ท่านมีท่านก็สละให้สามเณรที่มาบอกข่าวว่าพุทธเจ้าเกิดแล้วนั่นเองท่านสละบัลลังก์ออกไป เดินไปก็เท้าแตก คุกเข่าไปก็เข่าแตกกลิ้งไปก็ร่างกายนี้ก็แตกหมด จนเดือดร้อนถึง พระอินทร์นั่นเอง ท้าวสักกะเทวราชที่อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านก็ที่นั่งท่านก็ร้อนก็ก็แข็งหมดเลยท่านก็ว่าผู้ ประพฤติวิบัติดีต้องมีความเดือดร้อนท่านก็ไปช่วยให้ พระสังฆจักรไป ต่อหน้าพระพุทธเจ้านั่นเอง ท่านก็ช่วยให้พระสังฆจักรไปต่อหน้าพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เทศน์ธรรมให้พระสังฆจักรได้ ได้รู้แจ้งเห็นจริงเทศแค่สามบาทคาถาท่านก็เอาพระขันตัดศีรษะบูชาธรรมของพระพุทธเจ้าเพราะอะไร เพราะท่านบูชาธรรมนั่นเองจะเอาชีวิตบูชาธรรมท่านไม่ได้บูชาเพราะความหลงแต่บูชาธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าที่ท่าน ได้เทศโปรดให้ท่านได้สดับรับฟังท่านก็เอา เอาพระขัน อธิษฐานพระเล็บของท่านเป็นพระขันมาตัดศีรษะบูชาธรรมของพระพุทธเจ้าสิริมิ่ง ท่านก็ไปเกิดในสวรรค์นั่นเองท่านไม่ได้เกิดในอบายภูมิเป็นผู้ที่ ตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้ที่ พร้อมจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานั่นเองพุทธเจ้าโคดมนั่นเองนี่แหละพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ทั้งหลายท่านถึงเคารพธรรมมากธรรมกว่าจะได้มาตรัสรู้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆฉะนั้นเราต้องน้อมธรรมมาประพฤติทางกายสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติเราก็เป็นผู้ที่อยู่ที่ จิตใจของเรา เราจะมีหิริ มีโอตตัปปะ พหุสัจจะ จาคะ มีปัญญา มีศีลเป็นปกติ มีศรัทธาเป็นกำลังอยู่แล้ว ศรัทธานี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดฉันทะ ฉันทะคือความพอใจ พอใจในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าเกิดที่ไหน เราก็ฟังธรรมก็เข้าใจ แต่สัตว์เดรัจฉานไม่สามารถจะฟังธรรมรู้เรื่อง อสุรกายก็เหมือนกัน ไม่สามารถฟังธรรมได้รู้เรื่อง เปรตก็เหมือนกัน ไม่สามารถ จะฟังธรรมได้รู้เรื่อง สัตว์นรกยิ่งมีความทุกข์ทรมาน มนุษย์คนเรานี่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เป็นสัตว์ที่สามารถบรรลุธรรมไปสู่ความหลุดพ้นได้ พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่ากิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก กิจจังมัชฌานะชีวิตตัง การดำรงอยู่ของสัตว์ทั้งหลาย ลำบากมาก อย่างเราทั้งหลายก็ลำบากหากินหาอยู่ไปวันวันหนึ่ง กว่าจะผ่านไปวันหนึ่งต้องใช้เงินใช้ทองต้องหากินหาอยู่เพื่อจะบำรุงธาตุขันธ์ให้อยู่ได้นั่นเอง กิจฉังธรรมสวนัง การได้ฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่ยาก กิจโฉพุทธามนุษย์ปาโด การเกิดของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นี้ลำบากมาก กว่าจะได้มาตรัสรู้บำเพ็ญตั้ง ยี่สิบอสงไขย กว่าจะได้มาตรัสรู้ ฉะนั้นเราจะ ไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปเปล่าโดยเปล่าประโยชน์ เราก็หมั่นสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้เกิดขึ้น ทานบ่มี ศีลบ่มี เนกขัมมะบ่มี ปัญญาบ่มี วิริยะบ่มี ขันติบ่มี สัจจะบ่มี อธิษฐานบารมี เจริญเมตตาบารมี แล้ววางอุเบกขาบารมีได้ เราก็วางใจเป็นกลาง วางเฉยต่ออารมณ์ที่มากระทบทางกายทางวาจาทางใจ เราก็ไม่ขุ่นเคือง เราก็มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พรหมวิหารสี่ก็เกิด ขึ้นในจิตใจของเรา จิตใจเราก็มีพรหม พรหมเป็นว่า เป็นผู้ที่อยู่เหนือ เหนือสัตว์นรก เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานนี่เป็นผู้ที่อยู่สูงสุดของโลกี โลกียทรัพย์ทั้งหลายที่ว่าเป็นผู้ที่พรหมยี่สิบชั้นนั่นเอง พรหมเนี่ยเป็นผู้ที่เข้าถึง พรหมรูปพรหมได้ รูปพรหมเป็นผู้ที่อยู่ของพระอนาคามี อยู่ชั้นอวิหา อัตตปา สุตสา สุตสี อกนิฏฐา ห้าชั้นสุดท้ายของรูปพรหมนั่นเอง นี่นะพรหมเป็นผู้ที่สูงสุดมีความเมตตา มีความกรุณา มุทิตาอุเบกขา พระพุทธเจ้าท่านถึงพูดว่าการเข้าถึงพระนิพพานเนี่ยมีสี่ชื่อด้วยกัน หนึ่ง เป็นธรรมอันยิ่งเนี่ยธรรมกาย เป็นธรรมอันยิ่งคือธรรมกาย สอง เป็นพรหมกาย นี่แหละเป็นผู้ที่มีเมตตา กรุณา มุทิตาอุเบกขา เป็นพรหมกาย ชื่อที่สามของนิพพานเป็น พุทธกาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เบิกบานในสามแดนโลกธาตุ ไม่ติดในสามแดนโลกธาตุ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ชื่ออีกชื่อหนึ่งคือว่าภูตกาย ไม่ติดในภูมิน้อยภูมิใหญ่ ภพน้อยภพใหญ่ กามภพ รูปภพ อรูปภพนั่นเอง ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว เป็นผู้เข้าถึงโลกุตระธรรม ธรรมที่อยู่เหนือโลกแล้ว ไม่ติดใน กามภพแล้ว อรูปภพแล้ว เป็นผู้ที่เข้าถึงนัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มีนั่นเอง ระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย เป็นผู้ที่ไม่มีทั้งบุญทั้งบาป ไปสู่ภูมิพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ สาวกภูมินั่นเอง อรหันตภูมิ ภูมิที่หลุดพ้นแล้ว ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าพุทธเจ้าละสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ราคะ ปฏิฆะ รูปราคะ อรูปราคะ อุรัจจะกุกุจจะ มานะ อวิชชาได้ อวิชชา เนี่ยละละได้หรือว่าดับอวิชชาได้ก็ไม่มีสังขาร สังขารก็ไม่มีวิญญาณ วิญญาณก็ไม่มีนามไม่มีรูป นามรูปก็ไม่มีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะก็ไม่มีผัสสะ ผัสสะก็ไม่มีเวทนา เวทนาก็ไม่มีตัณหา ตัณหาก็ไม่มีอุปทานความยึดไว้ อุปทานก็ไม่มีภพ ภพก็ไม่มีชาติ ชาติก็ไม่มีชรา มรณะโสกปริเทวะ ไม่มีการเกิดอีกนั่นเอง แต่เรายังเป็นสายเกิดอยู่ เราต้องเกิดในที่ดี ในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติบ้าง แต่เราจะไม่เกิดในอบายภูมิ ฉะนั้นเราต้องหมั่นฟังธรรมหมั่นสวดมนต์หมั่นเจริญพุทโธธัมโมสังโฆ ระลึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรม เพื่อจะเป็นญาติของการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เป็นแค่ญาติแค่สายเลือด แต่เป็นญาติในการประพฤติทางกาย ยสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัตินั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ที่อยู่ที่ไหนเราก็ มีความสุข อยู่ที่ไหนเราก็สร้างคุณงามความดี อยู่ที่ไหนเราก็สร้างบารมีให้เกิดขึ้นใน สมบัติสามนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ที่เข้าถึงพรหมกาย ถึงพุทธกาย ถึงภูตกาย พรหมกายนั่นเอง เป็นผู้ที่ไม่ติดภูมิต่างๆ พระพุทธเจ้าถึงให้เรามัน เรียนรู้ศึกษาความหลุดพ้น ความหลุดรอดปลอดภัยจากอวิชชาความมืดบอดนั่นเอง ถ้าเรามีความมืดบอดแล้ว เราต้องหาวิชาของพุทธเจ้า โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ คือ อะไร ก็คือมรรคมีองค์แปด โพชฌงค์เจ็ด พละห้า อินทรีย์ห้า สติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ แล้วเห็น อริยสัจสี่ ทุกข์นี่กำหนดรู้ สมุทัยเราควรละ มรรคก็ควรเจริญ นิโรธก็ทำให้แจ้งนั่นเอง เหมือนความเพียรของเราเพียรกั้น อกุศลไม่ให้เกิดขึ้น เพียรชำระของเก่า เพียรทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม รักษาบุญกุศล ให้เป็นคู่ของบารมีของจิตใจไปเรื่อย จิตใจเราก็มีความสุข จิตใจเราก็มีความสบาย เกิดที่ไหนเราก็ไม่ทิ้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกิดที่ไหนเราก็พร้อมจะบำเพ็ญ เป็น สาวกภูมิ ปัจเจกภูมิ พุทธภูมิตามภูมิที่เราปรารถนาไว้ ฉะนั้นเราอย่าประมาทในชีวิต หมั่นเร่งสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้น ในจิตใจของเราจิตใจนี้เป็นศูนย์รวมแห่งการ สร้างสมสั่งสมบุญกุศลบารมี เพื่อจะเป็นตบะ ธรรมเป็นสัมภาระธรรมที่จะติดตัวไปในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ เพื่อจะเข้าถึงพระนิพพานสมบัติ ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกัน ฟังธรรมรวบรวมกันสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้น จงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านหลายได้พร้อมกันสร้างมาได้บำเพ็ญมาแผ่ให้บิดา พ่อของเรามารดาแม่ของเราครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือดญาติธรรม เจ้ากรรมนายเวรที่เราลึกได้ก็ดีลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดี ถ้าหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทาน การกุศลที่เราท่านหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี จงเป็นภาวะจงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัย ให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ